สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ตัวละครที่ชื่อว่า Connie นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนั้นเล่น Connie นะครับกับเซต perk ที่เปิดประตูเร็วมากๆครับแล้วก็เป็นสายที่สามารถจุกได้เช่นกันเนาะคือเซต perk เซตนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่เล่นโซโล่เนาะคือเซตนี้มีโอกาสรอดแบบว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมว่านะคือผมเล่นมาเนี่ยโอกาสรอดมันสูงมากๆนะครับสำหรับเซตนี้แต่ต้องบอกว่า Connie เนี่ยเป็นตัวละครที่บางเนาะถึงเราจะมี perk ที่สามารถจุกได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปจุกเท่าไหร่เนาะคือผมจะอัพเลือดไปแค่ สามสิบนะครับเพราะงั้นก็จะบางนิดนึงแล้วก็เซต perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นเซต perk ที่สามารถเอาไปเล่นกับทุกตัวละครได้เลยนะเพราะว่าทุกตัวละครก็มีเซต perk เซตนี้ครับจริงๆแต่ละตัวละครเนี่ยก็สามารถปรับแต่งกันได้เนาะโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่น perk ตามผมก็ได้นะเล่น perk ตามผมหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนเองก็ได้เนาะคือมันก็แล้วแต่ว่าว่าใครถนัดแบบไหนเนาะคือผมถนัดแบบนี้นะครับก็เลยแบบอยากเอามาแชร์ให้กับทุกคนดูนะครับซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับน้อง Connie นั้นจะมี perk อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Boom Squad นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Run Track นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Slippery นะครับคือจริงๆผมก็จะเน้นไปที่ perk Boom Squad นะครับเพราะว่า perk นี้เนี่ยมันสำคัญมากเนาะเมื่อเราเจอตัว trap นะครับความสามารถของมันนะครับเราเนี่ยสามารถทำลาย trap ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมีกระดูกเนาะแต่ข้อเสียของ perk นี้นะครับจะสามารถทำลายได้เพียงแค่สี่ครั้งต่อเกมเท่านั้นเนาะและเรานะครับก็ยังสามารถทำลายได้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะและ perk ที่สองนะครับหรือว่า perk Run Track เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่า stamina นะครับหรือแต้มสีเขียวให้กับเราเนาะสูงสุดที่เจ็ดหน่วยนะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับแล้วก็เป็น perk ไฮไลท์ของเราในวันนี้อีกเช่นกันเนาะก็จะมีชื่อ perk ว่า Slippery นะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเรามุดช่องนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นระยะเวลาเจ็ดวินาทีเนาะส่วน skill ของ Connie นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยครับโดย skill level แรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายเนาะความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown skill ของเรานะครับให้ reset เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะสองร้อยแปดสิบวินาทีนะครับส่วน skill level ที่สองนะครับผมก็จะมาฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเหมือนกับเลเวลที่หนึ่งเลยนะครับแต่จะเปลี่ยนจากสองร้อยแปดสิบวินาทีเป็นสองร้อยหกสิบวินาทีนะครับส่วน skill level ที่สามนะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเราใช้ skill เปิดประตูนะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่เสีย stamina ในตัวเลยนะครับส่วน skill ที่ของ Connie นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่น perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยค่าเลือดนะครับหรือแต้มสีฟ้าเนี่ยผมก็จะไปที่บวกสิบนะครับมันก็จะรวมได้ที่สามสิบหน่วยนะครับส่วน stamina นะครับหรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปที่บวกแปดนะครับมันก็จะรวมได้ที่สี่สิบหน่วยนะครับและสุดท้ายครับค่าความชำนาญครับหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปที่บวกเก้านะครับมันก็จะรวมได้ที่สิบสี่หน่วยเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับน้อง Connie เด็ด perk สำหรับสายโซโล่และผู้เล่นใหม่เนี่ยในเกมมันจะเก่งขนาดไหนครับเกมแรกครับกับน้อง Connie ครับในด่านสุสานครับหรือว่าด่าน Graveyard เนาะวันนี้ผมพา Connie นะครับมาเล่นสายที่อยากให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยดูคลิปนี้มากมันเป็นสายที่ดีมากๆครับสำหรับสายนี้ผมบอกเลย มันเป็นสายที่เปิดประตูได้เร็วมากครับ แล้วก็เป็นสายวิ่งที่สามารถจุกได้เช่นกันเนาะ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปจุกเท่าไหร่นะ คือแบบเล่น safe ได้ต้อง safe ครับ ส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่ก็คงไม่เล่นแบบผมเนาะ เพราะว่าคง safe กันแหละ แต่รอบนี้เรามาในด่าน Graveyard เลยครับ เกมแรกคือแบบเล่นยากเลย แล้วผมวิ่งมั่วเลยตอนเนี้ย โห เอาเลยหืม Leatherface มันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน ผมไม่เห็นเออประตูเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เออเกมนี้ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับสำหรับด่าน Graveyard หรือว่าด่านสุสานเนี่ย ผมยังไม่ค่อยรู้ด่านนะ ต้องบอกงี้ ไม่ค่อยกดเจอด้วยครับ นานๆทีจะกดเจอนะสำหรับด่านนี้ แต่วันนี้เราพาน้อง Connie มาเล่นสายผู้เล่นใหม่ครับทำไมผมถึงเลือกน้อง Connie มาเล่นใช่ไหมครับ เพราะว่าน้อง Connie เนี่ยเป็นตัวละครที่เออเล่นโซโล่ได้ครับ แล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็ควรที่จะฝึกเล่นนะ เป็นตัวละครที่ดีครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องซื้อด้วยเนาะ มีแจกฟรี เพราะงั้นทุกคนเล่นได้ครับ แล้วสายนี้บอกเลยว่ามันมันดีมากๆเนาะ มันเปิดประตูได้เร็วมากครับ ตัวน้อง Connie เองเนี่ยก็เปิดประตูได้เร็วอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็ยังสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุกได้ด้วย แต่ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปจุกเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีโอกาสตายสูงครับ เรียบร้อยประตูนี้ไปไหนเนี่ย ข้างล่างครับ จริงๆเกมนี้เราอาจจะไปลองเปิดวาล์วไหม เปิดวาล์วน้ำ คือไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้แล้วก็ไปเปิดวาล์วเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดีกว่าไหม เออบันไดอยู่ไหนครับ โอเคอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นไปเปิดวาล์วน้ำก่อนเลย นานๆทีจะได้เล่นด่านนี้ก็ขอดูด่านหน่อยละกัน เกมนี้นะครับฝั่ง killer ก็จะมี Hitchhiker ครับ Johnny แล้วก็ Leatherface เนาะ แต่เหมือนเขาจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ ให้เราได้สำรวจด่านไปด้วยเนาะ ขออนุญาตปิดวาล์วน้ำก่อน เหมือนวาล์วน้ำเนี่ยมันจะมีถึงสามอันนะครับในใน map เนาะ คือเราต้องปิดให้ครบสามอันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าปิดครบแล้วต้องไปไหนต่อ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเห็นเห็นคนในทีมเขาเล่นเนาะ เมื่อก่อนก็คือแบบดูไง แล้วคนในทีมเขาเล่นครับ เราก็อยากออกบ้าง ขอออกหน่อยละกัน เดี๋ยวขอ pick lock ไปอีกหนึ่งอันครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดออกไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดข้างในครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนอีกสองอันจะอยู่ที่หน้าโบสถ์ครับ คือเราต้องแบบไปหน้าโบสถ์ก่อนแล้วก็วิ่งตรงครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ เกมนี้ถือว่าโอเคอยู่ คือเขาเป็นผู้เล่นใหม่ไง หรือว่าเป็นแบบทดสอบสังคมไม่แน่ใจ อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ก็ได้ เฮ้ย ทำไมไม่ปิดประตูครับ เฮ้ย ไม่ปิดประตู เกมปิงเกิน เออ หน้าโบสถ์ฝั่งนี้ครับใช่ไหม โอเค หน้าโบสถ์ฝั่งนี้ครับ เราก็วิ่งตรงมาตรงนี้นะ ข้างหน้าน่าจะมีวาล์วน้ำครับ เราต้องเปิดประตูเข้าไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะฝั่งนี้ครับ โอเค ถูกละ เราต้องเปิดประตูนี้ครับ แล้วก็เข้าไปปิดอีกสองอันเนาะ เหมือนสองอันนี้จะแอบไว้ที่ นั่นไง ตรงนี้ ในหญ้าครับ หนึ่งอัน เหมือนจะยังไม่มีใครมาปิดด้วยขออนุญาตปิดไปก่อน เราต้องปิดให้ครบถึงสามอันนะครับ ประตูวาล์วน้ำถึงจะเปิดเนาะ เกมนี้ killer น่าจะไม่รู้ด่านนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ถึงจะเป็นผู้เล่นเก่า เอ่อ ตรงนี้เราลงได้ยัง ไม่ได้ครับ เหมือนต้องปิดอีกหนึ่งอันนะ อีกหนึ่งอันเหมือนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะข้างหลังตรงนี้หรือเปล่า เชฟ นี่ไง โอเค เพื่อนปิดไปเลยครับ เรียบร้อย แล้วเราต้องไปไหนต่อครับเพื่อน โอ้ย ตรงนี้เป็นสุสานเลย ไปไหนต่อเนี่ย เราตาม Sonny ไป คือเราไม่รู้ไง อ๋อ ตรงนี้น้ำมันจะลด โอเค เมื่อกี้น้ำมันยังไม่ลดเลยครับ ประตูเปิดละ เรียบร้อย อ๋อ เราก็มาตรงนี้ครับ มาเปิดประตู โอเค จริงๆด่านนี้มันจะไม่มีแบตเตอรี่เนาะ เหมือนจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นทางวาล์วน้ำเนี่ยแหละ แล้วก็ตัดแบตเตอรี่ออกไปครับ จริงๆผมว่าฟิลด่านนี้ก็แอบเล่นยากเหมือนกันนะ คือมันหาฟิลยากครับ คือแนะนำว่าออก gen ไม่ก็ประตูวาล์วน้ำน่าจะดีที่สุดเนาะ แต่จริงๆประตูวาล์วน้ำเนี่ยเหมือนจะต้องแบบแบ่งกันครับ เหมือนให้เพื่อนขึ้นมาเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในนี้เหมือนจะได้สองอันเนาะ แล้วเราก็ไปเปิดประตูข้างล่างครับ เพื่อขึ้นมาข้างบน ประมาณนั้น มันต้องแบ่งหน้าที่กันอะ แต่โอเค เกมนี้ผมรอดแล้วครับ เกมนี้ผมทำให้เพื่อนรอดด้วย ขอบคุณผมหรือยังครับ Sonny เกมที่สองครับ กับน้อง Connie ในด่าน gas station ครับ โอ้โห Connie ชุดนี้ผมชอบมากเลยนะ คือแบบบอกเลยว่าชอบมากสำหรับชุดยีน มันเท่มากจริงชุดนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น gas station ฝนตกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ครับ แต่ก็ไม่อยากฟันธงนะ คือแบบพูดอย่างนี้ทีไรมันฝนตกตลอดเลยอะ ผมไม่กล้าพูดละ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูแล้วกันครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่นะ รอบนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ด่านฝนตกครับ แต่ก็มีความที่จะฝนตกเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูครับ โอเค เกมนี้เราอยู่กับน้อง Connie เซตเดิมครับ เป็นเซตแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สายโซโล่เนาะ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Leatherface ครับ Hitchhiker แล้วก็ Johnny เนาะ คือแบบเราไม่ต้องเอากระดูกไปครับ เรามี Broom Squad สามารถทำลายได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องมีกระดูกเนาะ โอเค ไม่ใช่ฝนตกจริงด้วยครับ แต่เป็นตอนกลางคืน เฮ้ย อุ้ย เขาไม่เห็นผมปะ สวยดีครับ ไม่เห็นได้ไงวะน่ะ โห เมื่อกี้ตกใจนึกว่าเห็น ไม่รู้แหละ ขออนุญาตเปิดประตูก่อนเลย รีบจัด ผมเปิดประตูเร็วมาก เพราะงั้นเราจะไม่รอ จริงๆเกมนี้เราใส่ฟิวได้นะ ถ้าแบบว่าประตูเราเปิดไม่ได้ก็อย่าฝืนครับ ต้องไปใส่ฟิวก็ต้องใส่เนาะ เรียบร้อย ผมเร็วจัดเลยอะ คือแบบ Johnny งงอะเมื่อกี้ ผมยังงงเลยเขาไม่เห็นได้ไงวะนะ เดี๋ยวเราเปิดประตูรับแล้วกันครับ ไม่อยากเตะ gen เนาะ เตะ gen มันเสียงดังเกินไป เราอาจจะไม่ทัน คือเดี๋ยวเราเปิดประตูนี้แล้วก็ใส่ skill ประตูข้างในครับ แค่นี้ก็รอดละ เกมนี้ถือว่าเราเล่นเร็วอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้ข้างล่างมี Leatherface หรอ เขาน่าจะยังไม่สตาร์ทเรื่อยนะ หรือไม่ก็ เอ เอฟ เค ครับ คือตอนแรกคิดว่าไม่มี Leatherface เรียบร้อย ล็อกประตูนี้ก่อนเลย ล็อกเสร็จแล้วทำไงครับ ใช้ skill ไง แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการเล่นน้อง Connie แล้วสายนี้เราเปิดประตูเร็วอยู่แล้วไง ไม่ต้องห่วงครับ คือผมขออนุญาตเล่นได้ปะแต่ก็แบบ อาจจะตายได้นะ ต้องระวัง ขอดูก่อน คือถ้าไม่มี Johnny ผมว่าผมรอดนะ แต่ถ้ามี Johnny เนี่ย โอกาสรอด น้อยมากครับ ต้องบอกงี้
This will help.
เออตรงนี้ไม่มี pick lock ด้วยเหรอ ตรงนี้มีไก่ครับระวังนะ คือจริงๆผู้เล่นใหม่หรือว่าสายโซโล่ที่ยังไม่ชำนาญด่านอะไรเงี้ย จริงๆไม่ต้องเล่นรีบแบบผมก็ได้นะคือผมเล่นรีบมากอันเนี้ย แล้วมีโอกาสตายได้สูงมากครับ คือการเล่นแบบเนี้ยมีโอกาสตายสูงมาก ต้องระวังนะ เดี๋ยวเราเปิดประตูนี้ไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเตะ gen หน่อยแล้วกัน จริงๆถ้า Johnny มาเราอาจจะวิ่งได้ครับ แต่ก็กลัวว่า stamina จะไม่พอเหมือนกันนะ ก็ต้องคำนวณให้ดีครับ ไปเตะ gen ดีกว่า ยังไม่มีใครมาเลยอะ ตรงนี้มียานะ ขอยาหน่อยละกัน
Just look around, Connie.
เตะ gen ครับ เตะเลยละกัน คือเราจะเตะช้านิดนึงนะ เพราะว่า ค่าความแข็งแกร่งของเราน้อยมากครับ แต้มสีส้ม ก็คือ standard เลยนั่นแหละ แต่ถ้าเราไปปิดแบตเนี่ย เราจะปิดเร็วมากเนาะ แต้มสีม่วงเราเยอะครับ สิบสี่หน่วย เพราะงั้นมันก็จะเร็วอยู่แล้ว เฮ้ย แล้วเพื่อนตายสอง ผมเตะ gen เลยครับเพื่อน ออกได้แล้ว คือไม่มีใครมาสนใจผมเลยอะ คือ Johnny แบบเดินผ่านไปแบบงงๆ ผมยังงงเลย เขามองไม่เห็นได้ไงวะน่ะ อาจจะมองไปฝั่งครับ มีคนมาหรือเปล่า มาเล่นกับผมหน่อยครับ ขอตันหน้าสักหนึ่งทีก่อนออกได้ไหมเนี่ย ยังไม่มีใครมาจริงๆนะเนี่ย โอ้โห อุ้ยมาแล้ว Hitchhiker มาครับ ไม่ ไอฮิตมา ไปดีกว่า ตันหน้าไปหนึ่งทีไง ผมหลอก ผมหลอกไงครับ คิดว่าผมจะไปจริงเหรอ ไม่ไปครับ แล้วปู่เลเวลหนึ่งแล้ว เชฟ ยังไงมุดปะ แน่นอนว่ามันมุด อืม ไม่โดน อืม อืม ไม่โดน เออโดนอีกรอบครับ เรียบร้อย โดนตามไปสองที งงอะดิ งงอะดิ ตามผมมาครับ ไม่ใช่เกอร์ คือเมื่อกี้เขาไม่พังประตูด้วยนะ เขารู้ว่าเราล็อกครับ
I think I lost him.
ก็เลยมุด เฮ้ย ไม่มีคนมาเหรอ เขาไม่มาเหรอ เฮ้ย ไม่มาจริงด้วย งอนเหรอ โดนแค่ทีเดียวเอง ไม่ใช่ทีเดียวครับ สองที
Think.
Johnny มาแทนก็ตันหน้าไปหนึ่งทีไง หน้าหงายเลย Johnny หน้าแบบซุกกับดินเลยครับ ยังไง แต่ Johnny ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ คือเขาตีแรงครับ เราแพ้ทาง ขอวิ่งไปก่อนแล้วกัน
I'm good.
ใช้ยาโชว์ด้วย
Calm.
ยังไงครับ ผมใช้ยาโชว์
Just
หมุน
cold.
ไม่หมุนละ หมุนอีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย หมุน หมุน ยังไง ออกแล้วครับ โอ้โห เกือบตาย คือ Johnny มันตีแรงนะ เราแพ้ทางครับ ต้องระวังนะ เกมที่สามครับ กับน้อง Connie ในด่าน The Mill ครับ หรือว่าด่านลงสีเนาะ เหมือนจะเป็นตอนคืนด้วยครับ ผมก็เลยใส่ชุดสีดำมาเลย เพื่อเราจะได้กลมกลืนครับ โอเค ต้องมาดูกันว่าเกมนี้เราจะรอดหรือเปล่า เหมือนจะเป็นผู้เล่นเก่าทั้งหมดเลยนะครับ เลเวลสิบกันทุกคนเลย เกมนี้เราอาจจะรอดยากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นด่านที่ใหญ่มากครับ แต่ตอนนี้คือ เอามีคนหลุด Hitchhiker หลุดครับ ออกปะเนี่ย โอ้โห ออกหมดละ Leatherface ก็น่าจะออกครับ น่าจะไม่เล่นต่อ ได้หรือไม่ ดูทรงแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้น คือจริงๆมีสองคนก็เล่นไหวนะ ถึงเราจะไม่เก็บสี่แต่ก็มีโอกาสที่จะทำให้เซอร์ตายได้เหมือนกันครับ จริงๆ ถึงจะมีคนหลุดก็อยากให้เล่นกันต่อนะ หลุดคนเดียวอะไรเงี้ยก็เล่นกันต่อได้ครับ หรือว่าหลุดสองจริงก็เล่นได้นะ เราอาจจะเล่นเอาสนุกครับ แต่อาจจะหัวร้อนนิดนึง ก็คือเซอร์เขาก็จะเล่นเยอะครับ ทำให้เราหัวร้อนนิดนึงนะ แต่จริงๆการหลุดหนึ่งคนแล้วเหลือสองคนเนี่ยผมว่าจริงๆมีโอกาสรอดนะ หลายๆคลิปจริงๆก็มีคนหลุดผมก็ยังเล่นต่อนะครับ แล้วก็ชนะด้วยต้องบอกงี้ มันก็แล้วแต่เกมนะครับ แต่จริงๆเกมเนี้ยมันก็ด่านใหญ่แหละ ก็น่าจะทำให้เขาแบบโซนยากเหมือนกัน ถ้าเล่นกันสองคน โอเค เกมนี้เหลือ Leatherface คนเดียวครับ คุณป้าแนนซี่หลุดคนแรกเนาะ Hitchhiker ก็เลยออกตามครับ เลยเหลือ Leatherface คนเดียวก็อาจจะเล่นง่ายหรือเปล่า เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างปะหรือข้างบน ผมเริ่มงง เหมือนจะอยู่ข้างล่างครับ โอเค นึกว่าอยู่ข้างบน ถ้าอยู่ข้างบนเมื่อกี้มาสับนี่ตายนะครับ ตกลงไปนี่นอนเลยนะ สูงมาก เดี๋ยวเกมนี้เราจะไปเปิดข้างในกันครับ แบตเตอรี่เนาะ แล้วค่อยมาใส่วาล์วหรือไม่ก็ฟิวส์ครับ เกมนี้เราอาจจะเล่นได้อยู่ เพราะว่ามี Leatherface คนเดียว แต่จริงๆโดน Leatherface สับหนึ่งทีนี่ก็นอนเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะสำหรับน้อง Connie Hitchhiker มาอยู่ในนี้ ออกทำไมครับ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูก่อนแล้วกันครับ แล้วค่อยมาปิดแบตเตอรี่เนาะ เดี๋ยวผมไม่ใช้ skill แล้วกัน เก็บไว้ก่อน ใช้ในยามจำเป็นครับ เผื่อมีโอกาสต้องใช้ไง เพราะงั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ เรียบร้อยเพื่อนเปิดวาล์วแล้ว ไม่ใช่วาล์วสิ ฟิวส์ครับ ในเกมนี้แน่นอนว่ายังไงเซอร์เขาก็เล่นกันปวดแน่นอนเนาะ เพราะว่ามี Leatherface คนเดียวอะ เล่นได้แบบชิวๆเลยครับ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ชิวมาก มันอาจจะเอาผมไง คือผมไม่รู้เป็นไร ชอบวิ่งหา killer ตลอดเลย บางทีเหลือคนเดียวก็ตายเหมือนกันนะ ไม่รอดนะครับ เออ ในนี้มี Pick lock หรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่มีใช่ไหมโอเคข้างในมีครับ ขอ pick lock หน่อย เดี๋ยวเราไปใส่วาล์วหน่อยละกัน ข้างในน่าจะมีกระดูกด้วยหรือเปล่า เออไม่มีครับอ๋อแล้วเพื่อนออกหมดเลย ไม่มีใครเล่นต่อ อย่างเงี้ยผมมีโอกาสตายแล้วครับ คือถ้าเราเล่นต่อมีโอกาสตายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราอยากเล่น ทำไมครับ ผมไม่สนใจ ขอใส่วาล์วแล้วออกวาล์วแล้วกัน วาล์วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ฝั่งไหนเนาะ อาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า หรืออยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีไหม โอเค อยู่ข้างล่างครับ
Think they left.
เดี๋ยวเราไปเอาวาล์วหน่อยแล้วกัน
What's that?
ตรงนี้น่าจะมี ขอวาล์วก่อนแล้วกันครับ เกมนี้เดี๋ยวเราออกวาล์วแล้วกันเนาะ Leatherface อาจจะอยู่ข้างล่างครับ น่าจะยังไม่ขึ้นมาหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงนะ อุ๊ย
No, they're back.
เหมือนผมได้ยินเสียงใครสักคน อ๋อ แนนซี่ แนนซี่เขาอยู่ตรงนี้หรอ โอเค ใส่วาล์วหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ผมเห็นกล่องฟิวอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเปิดฟิวหน่อยละกัน เป็นการหลอกล่อไง ทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ย Leatherface คนเดียว ผมไม่สนใจ ผมแกล้งไง อุ๊ย มันมาละ มันมาครับ ผมก็ดูก อุ๊ย มันมา โดนสับปะเนี่ย โดนสับปะเนี่ย ยังไง มูดไปก่อนไง ไม่สนใจ ผมอยู่นี่ครับ Leatherface เฮ้ย Leatherface งง Leatherface งงเลย อุ้ย โอ้โห มันไม่มา นึกว่ามันจะมา ยังไง ผมมุดไง ยังไงครับ เอ้าเขาลงไปข้างล่างเหรอ เดี๋ยวก่อน นึกว่าจะเล่นต่อไอ้บ้า ไม่เล่นเหรอ ว่าเปิดเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าจะเล่นต่อ ไอ้เราก็รอเลย จิ้มหลังคุณป้าแนนซี่แล้วกัน ไปเลยครับ ไม่อยู่แล้วก็ตายเหมือนกัน Leatherface เหมือนจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม ปล่อยเขาไปแล้วกันครับ เกมนี้มันง่ายเนาะ เพราะว่า Leatherface มีคนเดียวนะครับ ถ้ามีกันสามผมว่าจริงๆด่านนี้ก็เล่นยากเหมือนกันเนาะ แต่เกมนี้เรารอดไง
I saw something sitting on your bed.